สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชม ชมพู่ที่สวนของเรานะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ ยักษ์ไต้หวันค่ะ คุณสมบัติเขาจะลูกใหญ่นะคะ ถ้าบำรุงดีนี่ประมาณ สี่ห้า ลูกจะได้โลนึงนะคะ แต่นี่เราไว้ลูกเยอะ ลูกเขาจะดกค่ะ ดกใหญ่แล้วก็ออกลูก ออกลูกปีนึงน่าจะสามครั้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ใกล้จะเก็บแล้วแล้วค่ะ แก่ละ นี่ก็เริ่มมีดอกอีกแล้วนะคะ นี่ ปีนี้เป็นสามชุดแล้วนะคะ ชุด ชุดก่อนหน้า หน้านั้น แล้วก็มีชุดนี้ แล้วก็ชุดที่จะตามมานี่ค่ะ เป็นสามชุดแล้วค่ะ ดูเขานะคะ พวงใหญ่ดกนะคะ นี่ดูสีผิวค่ะ นี่เก็บได้แล้วนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ รุ่นนี้จะประมาณ หกลูก เจ็ดลูกโลหนึ่งแล้วนะคะ ยักษ์ไต้หวัน เดี๋ยวพามาดูอีกนะคะ นี่ก็กำลังจะบานแล้ว แม่เจี๊ยบก็เก็บไป เก็บขายหลายรอบแล้วล่ะค่ะ พาดูนะคะ บางลูกก็จะแดงๆ บางลูกก็จะออกขาวๆ น่าจะเป็นที่แสงแดดมากกว่า แสงแดดส่องไม่ถึงก็ออก ออกขาวๆหน่อย พามาดูตัวนี้ เอาไว้เยอะพวง เอาพวง พวงนี้ไว้เยอะก็จะลูกน้อยนะคะ ลูกเล็ก นี่นะคะ พวงนี้เยอะมากเลย ดี ลูกดกมากค่ะ จ้ะ เอ่อ ที่สวนห่อ ห่อตั้งแต่ตอน เล็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่สะดือหลุด ก็จะห่อกันแมลงวันทองนะคะ โรคของชมพู่ก็มีเหมือนกันนะคะ แม่เจี๊ยบนึกว่าไม่มี เอ่อ เป็น เป็นโรคเน่าค่ะ โรคเน่า เอ่อ แม่เจี๊ยบไม่ได้ฉีดยาเชื้อรานะคะ ไม่ได้ฉีดยา ก็นึกว่าจะห่อตอน ลูกเล็กๆ ก็จะไม่เป็นไร แต่เขาก็เน่าค่ะ เพิ่งมารู้เหมือนกัน ประสบการณ์มาให้เพื่อนๆดูนะคะ แกะให้ดู นะคะ ลูกเขาจะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ดก อันนี้ทำที่กับดักแมลงวันทองนะคะ ใช้ฟีโรโมน ฟีโรโมนใส่กับสำลีค่ะ จุ่มสำลี ข้างล่างก็จะเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าผสมกับ น้ำยาล้างจานค่ะ เวลาเขาตกเขาจะได้ไม่ไปไหน เขาจะได้ตกใส่อันนี้ แล้วก็ตาย อันนี้น้ำหมดจะสงสัยจะได้เพิ่มน้ำแล้วมาเปลี่ยนฟีโรโมนใหม่นะคะ นี่เป็นแมลงวันทองค่ะ เดี๋ยวพามาดู ดกมากจริงๆนะคะ คน พันธุ์นี้ดกจริงๆค่ะ อืม นี่ค่ะ เราจะได้เก็บละ พายุกำลังจะเข้าต้อง ต้องเก็บก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาจะร่วง ที่สวนฝนกำลังจะมาค่ะ แถวใกล้ๆบ้านฝนตกละเมื่อวานนี้ เราพามาดู อืม ดกจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ ดกมาก อืม ลูกดกมากเลยค่ะ อร่อยเหมือนกัน อร่อยนะคะ อร่อยไม่แพ้ทับทิมจันทร์เลยค่ะ อึ๊บ อ่า พามาดูลูกเขา ลูกใหญ่ๆค่ะ มีหลายขนาดหลายไซส์นะคะ ห่อตามกัน เห็นไหมคะ ห่อเหมือนกับ เอ่อ ห่อเหมือนกับฝรั่งค่ะ ตัดตูด ตัดตูดสาม นี่ค่ะ ห่อเหมือนกับฝรั่งไม่ให้น้ำขัง เน่าเหมือนกันนะคะนี่ พี่เจี๊ยบเพิ่งรู้ว่าชมพู่ก็เน่าเหมือนกัน เรายังไม่มีประสบการณ์ค่ะ เพิ่งปลูก ดกมากค่ะ ดกจริงๆเลยนะคะ ข้างล่างนี่ ช่วงนี้อย่าให้ขาดน้ำนะคะ ถ้าชมพู่เอาดอกเอาลูกอย่าเพิ่งขาดน้ำค่ะ แม่เจี๊ยบก็จะใส่เป็นขี้ค้างคาว ค้างคาวอัดเม็ดค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรตัวท้าย ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ค่ะ หรือว่า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ใส่ได้นะคะ ทำให้รสชาติดีค่ะ หวาน หวานกรอบอร่อยนะคะ อ่ะ มาดูไกลๆก่อนอีกทีนึง นี่ค่ะ เหมือนมองจะไม่เห็นลูกนะคะ แต่เขาอยู่ด้านในค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ เต็มเลย พวงนี้น่าจะได้เกือบ สิบโลอยู่มั้งคะนี่ นี่ ใกล้ๆน้อยๆนี่ ห้าหกลูกโลหนึ่ง กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ประมาณนี้ห่อได้แล้วนะคะทุกคน นี่ ใส่นี้ห่อได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ให้สะดือเขาหลุดออก ห่อได้แล้วนะคะ เด็ดออก ห่อตอนเล็กๆค่ะ จะช่วยเรื่องแมลงวันทองไม่มา เข้าทำลายค่ะ นี่แม่เจี๊ยบก็จะห่อ แล้วก็จะเด็ดออกประมาณลูกนึงจะเหลือไว้ ประมาณพวงละสี่ สี่ลูก ไม่เกินห้าลูกค่ะ ถ้าห้าลูกก็ถือว่าเยอะอยู่ละ ประมาณสี่ลูกพอดีนะคะ ก็จะเลือกลูกที่สมบูรณ์ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะมีเก็บส่งลูกค้าอยู่ค่ะ ใกล้แล้วล่ะ ถือว่าเริ่มแก่แล้วค่ะ นี่ลูกประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคน ไซส์นี้ค่ะ ไซส์นี้จะประมาณ ห้าลูกโลหนึ่ง นี่ค่ะ มาแล้ว เออ ลูกนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ ยังไม่ได้ห่อเลย สงสัยมองไม่เห็น เห็นไหมคะนี่ เริ่มโตแล้ว แล้วก็เอาอันนี้ออกนะคะ เอาสะดือออกเขาจะเน่า ไม่งั้นเขาจะเน่าค่ะ ดึงออกนะคะ ดึงออกเลย อืม มีร่วงแล้ว ลมมามีร่วงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่จริงๆนะคะ น่ากินมากค่ะ พันธุ์นี้แนะนำอยากให้ปลูกเหมือนกันนะคะ พันธุ์ที่ดก ลูกดก ลูกใหญ่ อร่อยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ มีอะไรก็ทักมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ แม่เจี๊ยบก็มือใหม่เหมือนกันค่ะ สำหรับชมพู่ ที่สวนปลูกไว้สองต้นค่ะ ปลูกไว้พอได้กิน ที่เหลือก็แบ่งจำหน่ายนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้กำลังจะตอนกิ่งขยายพันธุ์ค่ะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขาดก ดกลูกใหญ่ แล้วก็อร่อยค่ะ ไม่แพ้ทับทิมจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ